วันนี้ใบไม้ 1973 ขอแนะนำ บอนสี เป็นสีขาวเลยนะคะ ไปใกล้ๆค่ะ เธอชื่อราชินีใบไม้นะคะ หรือ ชื่อเดิมอิเหนา นะคะ สวยค่ะ อันนี้ ใบใหม่ หัวใจสีขาวลายเส้นชัดมากค่ะ มีกำลังมีหน่อนะคะ อันนี้ใบแก่ค่ะ ใบแก่จะ ออกสีเขียวเข้มนิดนึงนะคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์มากๆค่ะ โอเคฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ราชินีใบไม้ จากใบไม้ 1973 ค่ะ